ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งคว้าความนิยมอันดับหนึ่งจากเพจหมอลำสตอรี่นะครับ ล่าสุดก็ทุกคนต้องขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ แฟนเพจหมอลำสตอรี่เนี่ยก็ได้มีการสำรวจโพลโดยเขียนข้อความนะครับเอาไว้บอกว่าอุ๋งอิ๋งกระแสแรงไม่ตกนะครับ โพลศิลปินยอดนิยมต้นปี 2568 กว่า 85%ครับ ชมผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหครองอันดับหนึ่งนะครับจากเพจหมอลำสตอรี่นั่นเองครับ ซึ่งทางด้านแฟนเพจก็ได้มีการลงเอาไว้และพาดหัวข้อเอาไว้บอกว่า ความนิยมอันดับหนึ่งนั่นเองโอ้โห ทุกคนเรียกได้ว่ากระแสแรงดีไม่มีตกจริง ๆ ครับ พร้อมพี่โอ๊ตเนี่ยก็ยังทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยบอกว่าครองความนิยมอันดับหนึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเท่านั้นนั่นเองครับ อย่างที่บอกกับทุกคนว่าแต่ละแฟนเพจเนาะเขาก็จะมีการวัดนะครับ เวลาที่หลาย ๆ คนเนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็น เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนมีความนิยมมากน้อยแค่ไหนครับ ทางแฟนเพจเขาก็จะออกมารวบรวมโพลแบบนี้แหละครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีกับอุ๋งอิงอีกหนึ่งครั้งนะครับ รวมถึงแฟนคลับของน้องด้วยก็แล้วกันครับทุกคนที่ต้องบอกว่าทุกคนร่วมแรงร่วมใจเนาะไม่ว่าจะมีข่าวอุ๋งอิงอยู่ที่ไหน ทุกคนก็ไปกดแชร์กดไลค์เข้าไปแสดงความคิดเห็นครับทุกคนนี่คืออีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ทำให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในทางด้านโพลต่างๆ แฟนเพจต่างๆ อะไรที่มีการจัดอันดับครับ อย่างเช่นแฟนเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คว้าโพลอันดับหนึ่งไปนะครับ จากคนที่เข้าไปโหวตจริง ๆ มี account จริงครับทุกคนถึงจะเข้าไปโหวตได้ อันนี้ก็เป็นวัดจากความนิยมจริง ๆ แบบไม่ได้มโนขึ้นมา เป็นการที่ไปกดติ๊กแฟนคลับไปกดกดกดจนได้อันดับหนึ่งไปนะครับ รวมถึงน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงที่คว้ารองอันดับหนึ่งไปครับทุกคนสำหรับทางด้านแฟนเพจงานประจำปีทั่วไทย โอ้โห ปีนี้ก็ถือว่าต้นปีนะครับ อุ๋งอิงก็ยังคงแรงต่อเนื่องกระแสเนี่ยไม่มี drop ลงเลยนะครับ ขอบคุณทางด้านแฟนเพจหมอลำสตอรี่ด้วยกันแล้วกันครับ ที่ได้มีการเขียนถึงน้องครับทุกคนแล้วก็มีการนะครับทุกคนจัดอันดับออกมา อันนี้ก็คือวัดตามนี่แหละครับทุกคนวัดตาม feedback ต่างๆ แล้วก็ engagement นะครับทุกคนของพี่โอ๊ตหมอลำสตอรี่ว่าข่าวใครแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยคนเข้าถึงเยอะที่สุดนะครับทุกคนแต่อิมเชื่อว่าข่าวของน้องอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยคนเข้าไปดูเป็นหลักล้านแน่นอนครับสำหรับการเข้าไปดูแบบว่าengagement ต่างๆ ของแฟนเพจหมอลำสตอรี่ปีที่แล้วครับทุกคนอุ๋งอิงก็คว้าอันดับหนึ่งนะของเพจหมอลำสตอรี่เช่นเดียวกันครับ ปีนี้ก็ถือว่าเป็น 2 ปีซ้อนเลยทีเดียวนะครับทุกคนเนาะก็ยินดีกับน้องด้วยกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเวลาที่ มีข่าวอะไรออกมาต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะเข้าไปดูเข้าไปแชร์กันนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเลย เกิดขึ้นจากการวางตัวของอุ๋งอิงเองด้วยนะครับ ทุกคนไม่ใช่แค่ว่าแฟนคลับ FC เนี่ย ทุ่มทุนหรือว่าไม่ใช่แค่ว่า FC แฟนคลับเนี่ยรวมใจกันอย่างเดียว support น้องอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับการวางตัวของน้องด้วยจากวันแรกจนถึงวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งวางตัวยังไง น้องก็ยังวางตัวแบบนั้นอยู่เลยครับทุกคนเนาะไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหน ก็เลยยังคงความนิยมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มาแบบเรื่อยๆเลย ไม่มีแผ่วเลยจริงๆครับทุกคนกราฟเนี่ยยิ่งพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลย มีแฟนคลับใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะ อย่างอุ้มอิ้มเองเนี่ยเราเห็น feedback ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจของอุ้มอิ้มเอง ในช่อง YouTube ของอุ้มอิ้มเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นแฟนคลับหน้าใหม่ๆ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนก็ยังไม่รู้เรื่องราว story ของน้องเลย แต่ติดตามน้องจากผลงาน ติดตามน้องจากข่าวก็มาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ้มเหมือนกันนะ เราก็เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคนเราก็จะรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นคนที่ มีฐานแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยการ on tour คอนเสิร์ตของน้องด้วยแหละ ด้วยการที่แบบว่าน้องออกงานทุกวันนะครับ ไปต่างจังหวัดไปทุกๆจังหวัดแบบนี้ครับทุกคน บางคนไม่เคยเจอน้องอาจจะยังแบบแค่รู้จักผ่านสื่อโซเชียล แต่ยังไม่เคยไปสัมผัสน้องตัวจริงนะครับ แต่พอไปสัมผัสไปดูโชว์ของอุ๋งอิ๋งแล้ว ไปสัมผัสความน่ารักของน้องแล้ว ก็หันมาเป็น FC ของน้อง แล้วก็มีการเข้าไปดู story เรื่องราวย้อนหลังต่างๆ ก็ยิ่งแต่รักน้องเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เกิดจากการวางตัวของน้องด้วย แล้วก็เกิดจากบอสโจพ่อโจด้วย อันนี้ไม่ลืมเลยนั่นก็คือคนที่ผลักดันน้องอยู่ข้างหลังนะครับ การที่ทำผลงานให้กับอุ๋งอิ๋งอย่างต่อเนื่อง ศิลปินครับทุกคนหากไม่มีผลงานน่ะแฟนคลับก็แบบเนาะมันไม่มีอะไรให้น่าติดตามถูกไหมครับ อุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องมีผลงานตลอด มีเพลงนะครับ มีผลงานทีวี มีผลงานหนังอะไรเงี้ยที่พ่อโจทำให้ลูกสาวมาโดยตลอดนะครับทุกคนก็เลยทำให้น้องเนี่ยมีกระแสความนิยมมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ คว้าอันดับหนึ่งทางแฟนเพจหมอลำสตอรี่ไป ยินดีกับน้องด้วยเนาะยินดีกับน้องด้วยจริงๆ เพราะว่าเราจะเห็นว่าน้องอ่ะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้อง performance บนเวทีแบบเนี้ยไม่เคยแผ่วนะครับ ไม่เคยแบบหุ้ยวันนี้อุ๋งอิ๋งร้องไม่ดีอ่ะคือร้องไม่ดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่มีคำนี้คือน้องมีแต่ร้องดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ในขณะที่ช่วงตัวเองเนี่ยเสียงกำลังจะแตกสาว ตอนนั้นถ้าทุกคนยังจำได้ เสียงกำลังจะเปลี่ยนนะครับน้องก็พยายามคุมตัวเองให้อยู่นะครับทุกคนเสียงร้องเนี่ยคุมให้อยู่คุมโทนตัวเองให้อยู่รู้จักว่าตัวเองต้องหลบยังไง หายใจยังไงถึงจะออกมาเพราะแบบนี้ครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าน้องมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ก็เลยได้ใจ FC แฟนคลับทั่วประเทศนั่นเองครับทุกคน ปังมากๆ แล้วก็ขอให้น้องๆประสบความสำเร็จในทุกๆ ด้านด้วยกันแล้วกันสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะไม่ว่าจะเป็นด้านข่าวสารนะครับ ด้านผลงาน ด้านกระแสนะครับทุกคนขอให้น้องเนี่ยกระแสแบบว่าปังๆอย่างต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับทุกคนเนาะปังมากๆ ลูกสาวก็ขอให้น้องปังๆ แล้วก็วันนี้นะอย่างที่บอกว่าผลงานของน้องเนี่ยก็ประจักษ์แล้วเนาะทุกคนไม่ว่าจะผลงานไหนที่ออกมาก็คือได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลง ผลงานการที่แบบว่าไปออกทีวีอะไรต่างๆ คนก็เข้าไปแห่ไปดูเป็นหลักล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะปังมากๆอ่ะเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบ อุ๋งอิ๋งกระแสแรงไม่มีตกนะครับ โพลศิลปินยอดนิยม ต้นปี 2568 คว้าไป 85 คะแนนนะครับทุกคน 85% นะชมผลงานน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ครองความนิยมอันดับหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โห นี่คือเขาได้มีการลงเอาไว้ตอนนี้แฟนคลับก็แห่แชร์กันไปแบบว่าเรียบร้อยเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนก็นี่แหละคือ feedback ล่าสุดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนเป็นข่าวทุกวันจริงๆนะครับอย่างที่อิมบอกว่าเมื่อเช้านี้ก็เป็นข่าวนะกับทางด้านช่อง Workpoint เนาะทุกคนช่อง Workpoint เนาะ ทางด้านพี่ตุ๊กกี้นะครับพี่อาร์มก็มีการพูดถึงน้องเหมือนกันนะกับเพลงหมอดูหมอใจผลงานของน้องล่าสุดนะแล้วก็เร็วๆนี้นะครับทุกคนเราก็จะได้ ฟังแล้วเนาะ28 สิงหานะไม่ใช่เร็วๆนี้อีกหลายเดือนอยู่แต่ว่าอาจจะได้ฟังน้ำจิ้มสำหรับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อน้องเข้าห้องอัดแล้วดนตรีอะไรก็มีการทำออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมารอติดตามกันว่า feedback จะเป็นยังไงนะครับสำหรับเพชรชาวดินดนตรีเนี่ยเห็นบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆและเพลงนี้พ่อโจบอกว่าจะเป็นเพลงที่หลายล้านวิวแน่นอนแล้วก็หนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอนน่าจะเป็นการเข้าไปชมภาพยนตร์น่ะเข้าไปชมภาพยนตร์เสร็จนะครับทุกคนก็จะเป็นการแบบปล่อยซิงเกิลเต็มของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับเพชรชาวดินแค่ชื่อก็ขนลุกแล้วนะครับคลาสสิกมากๆเลยทีเดียวนะครับเนาะนะรอติดตามผลงานอุ๋งอิ๋งนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ